ว่าจั่งใดแทม
เบสอยู่ไสนี่ใกล้ฮอดยัง
อ๋อเพิ่งส่งของเสร็จกำลังสิออกไป
เออฟ้าวๆเด้อแม่เขาท่ากินข้าวอยู่
อ่าอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเขาฝ่าออกไป แทมเขาขอโทษเด้อเดี๋ยวเขามาสาย
อืมอืมอืมบ่เป็นหยังดอกขอฟ้าวแหน่ แม่เลาท่าอยู่ไป
อ่าอ่า สวัสดีครับแม่
นั่งก่อนติล่ะ
ครับแม่
แทมนั่งก่อน ไปซื้อยาธาตุน้ำขาวให้แม่ก่อนแหน่แม่รู้สึกเจ็บท้องแน่นท้องอยู่นี่
อ้าวแม่เป็นหยังแฮงอยู่บ่ครับ เดี๋ยวผมออกไปซื้อให้ก็ได้
บ่ต้องดอกเบส โตเพิ่งกลับจากทำงานมาเมื่อยๆนั่งกินข้าวอยู่กับแม่นี่ล่ะ ท่าหยังล่ะแทมคือบ่ฟ้าวไป
จ้ะแม่
ท่าหยังล่ะเบสกินข้าวเอ้า
ครับแม่
เบส ให้แม่ถามเรื่องแทมแหน่
ได้ครับแม่ ถามได้เลยครับว่าแต่แม่จะถามเรื่องหยังล่ะครับ
มื้อก่อนนี่แม่คุยกับแทมเห็นแทมบอกว่าซื้อนาฬิกาเป็นของขวัญวันเกิดให้โตบ่
แม่นครับ เนี่ยผมมักแรงผมก็จ่มอยู่ว่าผมอยากได้โดนแล้ว ว่าสิเก็บเงินซื้อเอง แต่ก็บ่คิดเลยว่าแทมเขาสิซื้อให้
เบส แม่อยากรู้ว่า เบสนั้นฮักแทมอีหลีบ่ ฮักส่ำใดหรือคบกันเพื่อหวังเอานั่นเอานี่บ่
ผมรักแทมอีหลีครับแม่ แล้วบ่เคยคิดเรื่องหวังสิ่งของเลย อาจสิมีบ้างเล็กเล็กน้อยน้อยตามประสาคนอ่อนแฟน ที่จริงน่ะ ผมก็แอบเกรงใจแทมด้วยซ้ำที่แทมซื้อของแพงแพงให้
แม่สิเชื่อเบสได้บ่นี่ไผๆเขาก็มักกันแบบนั้นบ่แม่นบ่ แม่เบิ่งเบสออก เบสน่ะคบกับแทมเพื่ออิหยัง อย่าว่าแม่จั่งซั้นจั่งซี้เถาะเบส แม่อยากให้เบสนั่นเลิกกับแทม ถือว่าแม่ขอร้องเถาะ
ผมเฮ็ดอิหยังผิด แม่คือได้เว้ากับผมแนวนี้
เบสบ่ได้ผิดหยังดอก เพียงแต่แม่นอยากให้แทมพ้อคนดีดี ใช้เงินที่เขาหามาได้ในสิ่งที่คู่ควร เราก็โตโตกันแล้ว หวังว่าเบสสิเข้าใจแม่เนาะ
เดี๋ยวเขาไปหา ได้ได้ได้เดี๋ยวเขาเคลียร์งานไปหา พ้อกันยามใด
แทมคุยกับไผ
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวสิโทรกลับ อ๋อ คุยกับหมู่ที่ทำงาน เบสมีหยังล่ะ
ที่จริงเขาก็มีเรื่องอยากคุยนำอยู่
สิคุยเรื่องหยังล่ะเบส
แทมจำอาทิตย์ก่อนได้บ่ที่เราไปกินข้าวกับแม่ แม่เพิ่นน่ะอยากให้เราเลิกกัน แม่แทมบอกว่าที่เราคบกับแทมน่ะเพราะอยากได้แต่ของแพงแพง
แล้วมันบ่แม่นเรื่องจริงบ่
เอ้า แทมคือเว้าจั่งซั้น เราคบกันมาตั้งโดนแล้วเดะ ตอนที่แทมบ่มีงานบ่มีเงิน เราสองคนก็ยังรักกันดีตั่ว
เขาก็บ่รู้ติ แม่เขาอาจสิเว้าถูกก็ได้ ของอิหยังก็มีแต่เขาซื้อให้ ทั้งที่เบสซื้อเองได้ แต่เบสก็บ่ซื้อ
แทมคิดมากขนาดนั้นเลยบ่ แทมก็สิรู้ตั่วว่าก่อนหน้านี้มันเป็นจั่งใด แถมงานทุกมื้อนี้มันก็บ่ได้หาง่ายง่าย แต่ส่วนใหญ่ของที่เขาอยากได้เขาก็ซื้อเองตั่ว บ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้าของใช้ส่วนตัวเขาก็ซื้อเองเบิด
บ่รู้ติ ตอนนี้เขาเชื่อแม่ เงินที่เขาหามาได้แทนที่สิให้แม่ แต่ก็ต้องเอามาให้เบส
แทมคือเว้าแบบนี้ หรือว่าแทมสิเลิกกับเขาบ่
ก็ประมาณนั้น เขาผิดอยู่บ่ที่เขาเชื่อแม่เจ้าของ เขาผิดอยู่บ่ เขาบ่อยากอยู่นำเบสแล้ว
แทม เขาสัญญาว่าต่อจากนี้แทมบ่ต้องซื้อหยังให้เขาอีกแล้ว เขาสิขยันเฮ็ดงานให้หลายกว่านี้ ซื้อของที่แทมอยากได้ แต่เขาขออย่างเดียวได้บ่ ขอให้เราคบกันต่อได้อยู่บ่
เบส เบสฮักเขาอีหลีอยู่บ่ คันเบสฮักเขาอีหลี เบสก็ปล่อยเขาไป ให้เขาได้พ้อคนที่ดีกว่าเบส เขาก็เสียใจ แต่ว่าเขาตัดสินใจไปแล้ว
อ๋อ ที่แทมเลิกกับเขา เพราะว่าเขาดีบ่พอแม่นบ่
แม่น อีกอย่างหนึ่งเขาก็สัญญากับแม่ไว้แล้ว แล้วเขามีคนมาถามว่าเป็นหยังเราคือเลิกกัน อย่าไปโทษแม่เขาเด้อ ให้บอกว่าเขาอะเบิดฮักเบสล่ะ โชคดีเด้อเบส
แทม